ถือเป็นอีกหนึ่งค่ายจีนนะครับสำหรับ Great Wall Motor ที่มีการเปิดตัวรถใหม่เมื่อวานนี้รอบสื่อเนี่ยซึ่งแน่นอนครับคันแรกนั่นคือ New ORA Good Cat นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าไอ้คันนี้เนี่ยเป็นสีใหม่นั่นเองเขาเรียกว่าสี So Blue นั่นเองนะฮะซึ่งมันก็มีโทนออกเนี่ยไปทางโทนสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับซึ่งต้องบอกว่าของจริงเนี่ย สีมันจะสดกว่าในรูปนะส่วนชุดแต่งเนี่ยก็จะมีชุดแต่งเป็นแบบ Black Package มาให้ด้วยนะฮะซึ่งก็จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่เป็นสีดำนั่นเองนะครับส่วนคาลิเปอร์เบรกเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะฝาครอบล้อเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำ ส่วนภายในเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะแล้วก็สีเทานั่นเองนะครับส่วนราคาเนี่ยจะเปิดตัวในรุ่นโปรอยู่ที่ 599,000 บาทและในรุ่น Ultra เนี่ยจะอยู่ที่ 699,000 บาท ใครที่ชื่นชอบน้องเหมียวแล้วก็เฉดสีใหม่แบบนี้นะครับก็ไปจองกันได้เลยนะที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยทางด้านของ Great Wall Motor เองนะครับก็เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยถือว่านานแล้วนะหลายปีแล้วด้วยนะครับซึ่งแน่นอนฮะแรกๆนั้นที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีปัญหาคลุกคลิกอยู่บ้างนะฮะซึ่งหลังๆเนี่ยเขาก็ได้มีการแก้ปัญหาบริการหลังการขายเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อของจีนนะที่มีบริการหลังการขายที่ดีนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยอย่างที่เราคอมเมนต์ไปตามกลุ่มต่างๆนะของทางด้าน Great Wall ทางด้านคนที่ใช้รถผลิตภัณฑ์ของ Great Wall ทั่วๆไปเนี่ยเขาอ่านนะเขาเห็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับซึ่งทางด้านของ Great Wall เองเนี่ยก็พยายามที่จะปรับปรุงเหมือนกันนะฮะทางด้านของบริการหลังการขายอะไรประมาณนี้ซึ่งต้องบอกว่าเขาก็รับรู้อยู่เหมือนกัน และเมื่อวานนี้อีกหนึ่งคันนะครับที่มีการเปิดตัวพร้อมกับ New GWM Good Cat นั่นก็คือ New GWM HAVAL H6 นั่นเองนะครับต้องบอกว่าไอ้เจ้า New HAVAL H6 คันนี้เนี่ยแน่นอนฮะมาเต็มเลยนะกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะมากกว่า 31 รายการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะฮะ LDW ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยรักษาให้อยู่กลางเลนอะไรประมาณนี้นะครับ ระบบช่วยเตือนจุดอับสายตานะครับระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถจุดอับสายตาขณะถอยหลังหรือว่า Rear Cross Traffic Alert นั่นเองฮะระบบช่วยเบรกเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลังก็มีระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนก็มีมาให้ ส่วนภายในก็มีการดีไซน์พวงมาลัยเป็นแบบใหม่นะครับมีการดีไซน์เป็นแบบ D shape นั่นเองฮะเกียร์ก็จะเป็นแบบ Electronic Shifter อยู่ที่ตรงคอพวงมาลัยนั่นเองนะสำหรับเกียร์นะฮะนอกจากนี้ระบบเครื่องเสียงจะเป็นแบบ Armo Luxury Hi-Fi System นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายขนาด 50 วัตต์มาให้ด้วย จอหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลขนาด 10.2 นิ้วนะแล้วก็มี Head Up Display มาให้ด้วยนะครับนอกจากนี้ไอจอ Infotainment ตรงกลางเนี่ยก็มีขนาด 14.6 นิ้วถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับทำงานร่วมกับ User Experience UX นะแล้วก็ User Interface UI นั่นเองนะ ส่วนภายนอกเนี่ยก็จะมีการดีไซน์เป็นแบบสปอร์ตนะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากรูปเนี่ยถ้าเกิดใครไปเห็นตัวจริงจะดูว่าไอ้เจ้า HAVAL H6 คันนี้เนี่ยมันดูออกสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ โดยเฉพาะกระจังหน้ากับกันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็นสี Smoke Chrome นั่นเองนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะฮะ แล้วก็รมดำมาด้วย ส่วนระบบไฟเนี่ยจะเป็นแบบ Signature Light นะฮะ จะเป็นแบบ Waterfall ขณะที่ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED Light Strip นั่นเองนะครับ เป็นแบบรมดำมาด้วยนะฮะ บวกกับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว รมดำลายสปอร์ตเหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยไอตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยก็เป็นสีแดง ส่วนขุมพลังของ New GWM HAVAL H6 จะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ได้แก่เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 179 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 243 แรงม้านะฮะ แรงบิดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตร นี่คือในรุ่นของไฮบริดนั่นเองนะครับ ส่วนในรุ่นของ Plug-in Hybrid นะครับ จะมีกำลังอยู่ที่ 240 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 326 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 530 นิวตันเมตร ซึ่งต้องบอกว่าในรุ่นของ Plug-in Hybrid เนี่ย มันจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เลยนะ 27.54 กิโลวัตต์อาวนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับเขาบอกว่ามันจะขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย 100% ได้ถึง 150 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และในรุ่น Plug-in Hybrid เนี่ยก็จะมาพร้อมกับหัวชาร์จประเภท CCS Type 2 Combo นะครับ ซึ่งรองรับการชาร์จแบบ DC ได้ถึง 41 กิโลวัตต์ ส่วนสีภายนอกตัวรถจะมีให้เลือกอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีดำ สีขาว แล้วก็สีเทา ส่วนสนนราคาค่าตัวครับของ All New GWM HAVAL H6 Hybrid เนี่ยในรุ่นเริ่มต้นนะ รุ่น Pro จะอยู่ที่ 929,000 บาท เฮ้ย ถือว่าราคาดีนะ คุณได้ sizing รถแบบนี้ใหญ่เลยนะฮะ sizing รถใหญ่เลย ส่วนในรุ่นกลางเนี่ยจะเป็น HAVAL H6 Plug-in Hybrid SUV รุ่น Pro ราคาอยู่ที่ 1,049,000 บาท ส่วนในรุ่นท็อปนะครับจะเป็น HAVAL H6 Plug-in Hybrid SUV รุ่น Ultra ราคา 1,149,000 บาท ซึ่งถ้าเกิดดูราคาในตัวเริ่มต้นนะครับของ GWM HAVAL H6 ในรุ่น Hybrid เนี่ยต้องบอกเลยว่า 900,000 กว่าบาทนะฮะ ซึ่ง 900,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าเกิดคุณเนี่ยเอาราคานี้ไปเทียบกับไอตัวเริ่มต้นของไอ Honda HRV แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคนละ sizing กันเลยนะ คุณจะได้เจ้า HAVAL H6 เนี่ย sizing ที่ใหญ่กว่า นั่งสบายกว่า Honda HRV ต้องลองไปดูนะครับของจริงเนี่ยเมื่อวานเนี้ยผมไปดูมาแล้วของจริงเนี่ยต้องบอกว่าสวยเลยนะ ดูสปอร์ตขึ้นเลยสำหรับไอ้เจ้า HAVAL H6 รวมไปถึง GWM ORA Good Cat นั่นเองนะครับ ซึ่งสี So Blue เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณขับบนท้องถนนเนี่ยเด่นสะดุดตาแน่นอนสีนี้นะฮะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปดูได้นะครับที่บูธของ GWM Great Wall Motor นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนคุณอาจจะหลงรักไอ้เจ้า ORA Good Cat สี So Blue ก็เป็นไปได้ หรือใครอยากจะเท่ๆ อยากได้รถสปอร์ตขับแล้วดูแบบดูสปอร์ตมาหน่อยนึงในสไตล์รถ SUV ก็คือ New HAVAL H6 นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะฮะ เพื่อที่ช่องจะได้โตไปกว่านี้อีกนะครับ สวัสดีครับ